สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel Programmer Mee Nuad นะครับ สอนสร้างเกม อาร์ พี จี เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ในหัวข้อ ทำอย่างไรดี ถ้าเกิดมีคนชวนเรานะครับ เข้าทีมไปสร้างเกมนะครับ ทำไมล่ะ มีคนชวนเข้าทีมสร้างเกมมันไม่ดีหรอ ดีจะตายนะครับ มีทีมใช่ไหมล่ะ มีเพื่อนช่วยทำเกมใช่ไหมล่ะ เราก็ได้ฝึกทีมเวิร์กใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มันจะไม่ดีทันทีนะครับ มันจะเป็นเรื่องไม่ดีทันที ถ้าเกิดว่ามีคนนะครับ ในทีมเราขโมยเกมที่สร้างด้วยกันนะครับ เอาไปแอบขายนะครับ ไม่ว่าจะแอบขายในประเทศนะครับ หรือว่าเนียนๆแอบไปขายต่างประเทศนะครับ และจะน่าเจ็บใจมากกว่านี้ถ้าเกิดเกมนั้นนะครับทำรายได้มหาศาลนะครับ ห้าล้าน สิบล้านนะครับ ใครจะไปรู้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะครับว่าทำอย่างไรไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มาใหม่นะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ข้างล่างคลิปด้วยนะครับ อย่างแรกเลย ต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้นะครับ ตอบคำถามตัวเองว่าเราทำเกมเนี่ยเพื่อจุดประสงค์อะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำเกมเพื่องานอดิเรกอย่างเดียวนะครับ ไม่แสวงหารายได้ เราสามารถทำได้เลยนะครับ แค่เรามีเอ่อเวลาทำนะครับ แล้วก็มีความสุขที่จะทำ ทำได้เลยนะครับ ไม่มีผลเสียใดๆ แต่ว่ามีข้อควรระวังนะครับ ลูกทีมเนี่ยควรจะเป็นคนที่ไว้ใจได้นะครับ เป็นเพื่อนฝูงที่สนิทยิ่งดีนะครับ หนึ่งเลยนะครับ เพื่อการติดต่อสื่อสารที่ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่รู้จักกันติดต่อยากอย่างเงี้ย มันก็จะโคงานกันยากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใกล้ชิดกันหน่อย อยู่โรงเรียนเดียวกันอะไรเงี้ย พูดคุยเรื่องโปรเจกต์ได้ทั้งวี่ทั้งวันอะไรเงี้ย มันก็จะดีมากๆเลยนะครับ เป็นการพัฒนาทีมได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ เคยได้ยินไหมว่าอะไรนะ คนที่ไว้ใจร้ายที่สุดนะครับ ไม่รู้ชื่อเพลงอะไรนะครับ คุณคุณเพลงของใครไม่รู้ คนที่ไว้ใจร้ายที่สุด ระวังเพื่อนของเราเอาเกมเราไปขายนะครับ อย่าคิดว่ามันไกลตัวนะ มันเป็นเรื่องใกล้ตัว แล้วก็โดนกันหลายคนแล้ว โปรเจกต์ที่มันทำร่วมกันนี่แหละนะครับ มันจะมีอยู่คนหนึ่งนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นผู้ทรยศนะครับ เสมอ แต่อาจจะไม่มีก็ได้ แต่ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าจะมี กันไว้ดีกว่าแก้ใช่ไหมล่ะครับ ถ้าเกิดว่าเรากลัวเคสแบบนั้นนะครับ เราสามารถทำสัญญาได้นะทำสัญญา ถึงแม้เราจะเป็นเยาวชนนะครับ แต่ก็ทำสัญญาได้นะ ถึงยังไม่ยี่สิบบรรลุนิติภาวะอะไรอย่างเงี้ย สัญญาที่ว่าเนี่ยนะครับ ก็ต้องเขียนนะครับว่า ห้ามนำเกมเหล่านี้ไปขายนะครับ ลงรายชื่อ ลงลายมือชื่อไว้ทั้งสามคนเลยนะครับ เป็น hard copy ยิ่งดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นเยาวชนนะครับ สัญญาเนี่ยมันจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อมีผู้ปกครองมาเซ็นรับรองมาลงชื่อในสัญญานั้นด้วยนะครับ สมมติว่าสมมติว่าเราทำสามคนใช่ไหม ก็ต้องมีหกลายเซ็น ก็คือลายเซ็นผู้พัฒนาสามคน แล้วก็ลายเซ็นผู้ปกครองอีกสามคนเป็นหกคนนะครับ ลายเซ็นผู้ปกครองเนี่ยไม่มีได้ไหม ตอบนะครับว่าไม่มีก็ได้ แต่สัญญาจะเป็นโมฆียะนะครับ สัญญาเป็นโมฆียะคืออะไร สัญญาที่เป็นโมฆียะสามารถบอกเลิกได้ทุกเมื่อนะครับ โดยผู้ปกครองนะครับ ถ้ามีผู้ปกครองมารู้เข้าแล้วแบบโอ้ยกเลิกสัญญาไปเลยเกมอะไรไม่รู้เนี่ยมาช่วยขายของดีกว่า บอกเลิกสัญญาเดี๋ยวนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย สัญญาโมฆียะก็จะเป็นโมฆะไม่มีผลทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้อะไรมันยุ่งยากนะครับ ภายหลังก็ให้ผู้ปกครองมาเซ็นด้วยนะครับ ยิ่งดีผู้ปกครองมารับรู้จะได้รู้ว่าลูกลูกๆได้ทำอะไรเป็นประโยชน์เป็นโปรเจกต์นะครับ ผมเป็นพ่อแม่ผมก็ภูมิใจมากนะ เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอทำเป็นสัญญงสัญญาอนาคตไกลแน่นอนนะครับ ไม่ทำสัญญาก็ได้นะ แต่ว่าก็เวลาจะฟ้องร้องกันอย่างเงี้ย ก็อาจจะสุ่มเสี่ยงนิดนึง ถ้าผู้ปกครองฝ่ายหนึ่งมาบอกเลิกสัญญานะครับ ก็วัดใจเอานะครับ แต่ผมคิดว่าเพื่อนๆของเพื่อนๆน่าจะน่ารักใช่ไหม ไม่น่าจะโกงใช่ไหมล่ะครับ อืม ตอนนี้เรากำลังคุยกันเรื่องการสร้างเกมเป็นงานงานอดิเรกอยู่นะครับ ยังไม่ถึงการสร้างเกมเป็นหารายได้นะครับ อืม ก็มีแค่นี้ สร้างเกมเป็นงานอดิเรกทำได้เลยนะครับ หาเพื่อนที่ไว้ใจ ถ้าคิดมากก็ทำสัญญานะครับ เป็นกระดาษยิ่งดีนะครับ อ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากสร้างเกมแบบหารายได้ล่ะ ทำยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องที่ซีเรียสขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเราต้องการรวมทีมสร้างเกมเพื่อหารายได้ เราก็ต้องแบ่งหน้าที่กันนะครับให้ชัดเจน คนนี้นะทำ art ทำกราฟิกนะครับ ส่วนคนนี้ทำ programming coding นะครับอาอาจจะสองคนทำ coding นะครับ แล้วก็อีกคนอาจจะเป็นบัญชีเหรอนะครับ บัญชี แล้วก็ producer director อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องแบ่งกันให้ดี ทีนี้โครงสร้างของทีมนะครับ โครงสร้างของทีมมันก็จะมีอยู่หลายแบบด้วยนะครับ มันจะมีแบบที่โปรดิวเซอร์เอาทุนมานะครับ มาจ้างลูกทีมต่อนะครับ อันนั้นน่ะเป็นลักษณะการจ้างนะครับ คือผู้โปรดิวเซอร์เนี่ยเขาจะคุมทุนไว้คนเดียว จะหาทุนมาคุมทุนไว้ แล้วพอเกมสร้างรายได้ เขาก็จะได้รายได้ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ลูกทีมจะได้แค่ค่าจ้างนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ตกลงนะครับ ถ้าเกิดใจดีหน่อยโปรดิวเซอร์ก็อาจจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ เปอร์เซ็นต์จากการขายเกม ถือเป็นผู้บุกเบิกเนาะ ก็ต้องอใจดีนิดนึง อาจจะแบ่งให้คนละห้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีทีมอยู่ ห้า คนแบ่งไป ห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนตัวเองก็เอาที่เหลือ อ่ะก็ไม่ผิดใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าเขาเอาทุนมานะครับ เขาเอาเงินมาลงทุน เพื่อจ้างพวกเรานะครับ แต่อันนี้เนี่ยต้องตกลงกันเป็นลายลักษณ์อักษรการจ้างงานให้เรียบร้อยนะครับ ถือเป็นการจ้างงานเลยนะครับ แบบนี้นะโปรดิวเซอร์นะครับมีสิทธิ์ในเงินทุนนะครับ เป็นเจ้านายกับลูกน้องเลยแหละนะครับ แต่เวลาขาดทุนนะครับโปรดิวเซอร์ก็ต้องรับผิดชอบโดยเช่นกัน เพราะว่าเขาถือหุ้นสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดมากๆนะครับ แทบทั้งหมดเลย ทีนี้โครงสร้างของทีมก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบนี้ค่อนข้าง tricky ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่ง ก็คือเป็นหุ้นส่วนกันนะครับ เป็นหุ้นส่วนกันเนี่ย จะต้องตกลงกันให้เรียบร้อยก่อนจะเริ่มโปรเจกต์เลย ว่าใครถือสัดส่วนของหุ้นเท่าไหร่นะครับ คือยังไง คือแบบ ถ้าเกิดเกมสร้างรายได้ขายได้แล้วเนี่ย แต่ละคนเอามาแบ่งกัน แต่ละคนจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มีอยู่ ห้า คนอาจจะแบ่งเท่ากัน ได้คนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แต่ว่าแบบนี้เนี่ย ถ้าจะลงทุนซื้ออะไรสักอย่าง เช่นซื้อซอฟต์แวร์ใหม่นะครับ หรือว่าอ่า จ้างนางเอกมา present นะครับทำ marketing อย่างเงี้ย ในฐานะที่เป็นผู้ถือหุ้นเท่าๆกัน ทุกคนก็ต้องลงเงินกันนะครับ เพิ่ม ในสัดส่วนที่เท่ากัน นะครับ เพราะว่าเราแบ่งสัดส่วนกันเรียบร้อยแล้ว เวลาเราได้เวลามีรายรับเราก็รับด้วยกันเท่าๆกัน เวลามีรายจ่ายเราก็จ่ายด้วยกันเท่าๆกันนะครับ เป็นหุ้นส่วน แบบนี้เนี่ยจะดีก็ต่อเมื่อทุกคนนะครับมี มีเงินทุนประจำตัวอยู่แล้วสักนิดหนึ่งนะครับ สักนิดหนึ่ง แต่ไม่มีเงินทุนเลยก็ได้นะ จริงๆ เพราะว่า เดี๋ยวนี้นะครับ Software Development นะครับ Game Development มันมี Open Source มากมายนะครับ สร้างจากเงินศูนย์ได้ นะครับ มันเป็นไปได้ที่ไม่ต้องใช้เงินทุนใดๆเลยนะครับ รับอย่างเดียวนะครับ อันนั้นก็ต้องไปบริหารจัดการเอานะครับ อืม โครงสร้างของทีมทั้งสองแบบนะครับ ก็ต้องทำสัญญาให้เป็นลายลักษณ์อักษรให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะเริ่มงานเช่นเดียวกัน ทำอะไรต้องมีสัญญานะครับ ถ้ามีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้อง ถ้าเกิดเป็นแบบโครงสร้างเจ้านายลูกน้องนะครับ ก็ต้องทำสัญญาจ้างงานนะครับ ว่าจะให้เงินเท่าไหร่นะครับ หรือว่าจะให้หุ้นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะหุ้นส่วนนะครับ เช่นกันก็ต้องมีสัญญาที่บ่งบอกว่าแต่ละคนมีสัดส่วนถือหุ้นเท่าไหร่นะครับ ทีนี้น่ะ ผมอยากจะให้ระวังแบบหนึ่งนะครับ มันจะมีคนบางคนนะครับ พยายามเข้ามาใน community นะครับ มาโฆษณาประกาศหาลูกทีมนะครับ แต่ว่า ไม่มีเงินทุนใดๆเลยนะครับ แล้วตัวเอง ก็จะขอเป็นโปรดิวเซอร์อย่างเดียว เขียน coding ไม่เป็น art ไม่เป็น ทำ sound ไม่เป็น ไม่เป็นอะไรสักอย่างเลย จะเป็นโปรดิวเซอร์อย่างเดียว ออกความคิดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไม่มีเงินทุน แบบนั้นน่ะให้ระวังให้ดีนะครับ ให้ระวังให้ดี ให้สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดมีคนมาพูดทำนองว่า มาทำเกมกัน เดี๋ยวจะเติบโตไปด้วยกัน มาด้วยใจอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าได้ยินคำพูดทำนองนี้ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า จะเอาเราไปทำเกมฟรีอย่างแน่นอน เราจะได้ทำงานฟรีแน่นอนนะครับ ดีไม่ดีนะครับ โปรดิวเซอร์คนนั้นน่ะ เกมทำรายได้ได้นะครับ จะมาขอถือสัดส่วนหุ้นมากที่สุด เพราะตัวเองถือว่าเป็นหัวหน้าเป็นโปรดิวเซอร์นะครับ แบบนั้นไม่ได้นะครับ เป็นโปรดิวเซอร์เป็นแค่ชื่อตำแหน่งนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเป็นเจ้าของ หรือว่าเป็นหัวหน้านะครับ สิ่งที่บ่งบอกว่าใครเป็นเจ้าของก็คือผู้ที่ถือหุ้นนะครับ ถือสัดส่วนหุ้นใหญ่เยอะที่สุดนะครับ คนนั้นนะเป็นเจ้าของ ถ้าเกิดมีสัดส่วนหุ้นเท่ากัน ก็เป็นเจ้าของร่วมกันนะครับ รายได้มาก็ได้เท่ากัน แต่ถ้ามีคนหนึ่งนะครับ ถือสัดส่วนหุ้นเยอะนะครับ คนนั้นก็เป็นเจ้าของ แต่เพียงผู้เดียวที่เหลือเป็นลูกจ้าง หรือว่าเป็น หุ้นส่วนรายย่อยนะครับ มันเป็นแบบนั้นนะครับ ไม่มีนะที่แบบมาชุบมือเปิบ ทำอะไรไม่เป็นเลยจะเป็นโปรดิวเซอร์ออกไอเดียอย่างเดียวนะครับ จ้างทุกคนให้ทำทุกอย่างนะครับ แล้วพอถึงเวลาจะเอาเงินสร้างรายได้ได้ จะเอาส่วนใหญ่คนเดียวนะครับ แบบนั้นถือว่าน่าเกลียดมาก ระวังให้ดี ทีมที่เอ่อ healthy นะครับ เขาเรียกว่าอะไร ทีมที่ ดีโครงสร้างดีๆที่สุดนะครับ ผม แนะนำว่าเป็นทีมที่ลักษณะเจ้านายลูกน้องไปเลยนะครับ หรือว่าถือสัดส่วนหุ้นเท่าๆกันไปเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเจอแบบหลังนั่นน่ะ เราเจอแบบโปรดิวเซอร์ทำอะไรไม่เป็นเลย แต่ว่ามาหาลูกทีมแบบนั้นน่ะ แต่ว่าไอเดียเขาเจ๋งมากๆ เราก็อยากทำงานกับเขาล่ะ ทำได้ไหม ผมก็ตอบนะครับว่าได้ครับ แต่ว่าให้ทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรเช่นกันนะครับ ว่าหลังจากที่ขายเงินได้หลังจากที่ขายเกมได้แล้วเนี่ย จะแบ่งเงินอย่างไร ใครจะได้สัดส่วนเท่าไหร่นะครับ ให้เขียนสัญญาไว้เลย ไม่อย่างนั้นชิ่งแน่นอน นะครับ ผมเคยทำทีมไหมนะครับ เคยสร้างเกมแบบเป็นทีมไหม ก็ ประสบการณ์นะครับในการเขียนเกมของผมก็ใช้ อาร์ พี จี Maker มาตลอดนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้มีทีม เคยมีจะจับทีมกับเพื่อนอยู่นะครับ แต่โปรเจกต์ก็ล่มนะครับ ไม่ใช่ล่มเพราะว่าผิดใจเรื่องเงินหรือว่าอะไรนะ ผมทำโปรเจกต์ที่ทั้งหมดที่ผมทำนะ เป็นโปรเจกต์ไม่มีรายได้ เป็นโปรเจกต์ไม่สรรหารายได้นะครับ มันล่มเพราะว่าแบบขี้เกียจดองเกมเฉยๆนี่แหละนะครับ ยังไม่เสร็จด้วยซ้ำล่มไปก่อนอะไรเงี้ย เกมที่สำเร็จที่สุดนะครับ ก็คือเกมที่ทำคนเดียวสำหรับผมนะครับ แต่ไม่จริงเสมอไปนะ แล้วแต่คนชอบ แต่ว่าเกมที่สำเร็จของผมส่วนใหญ่นะเป็นเกมทำคนเดียวเท่านั้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะอย่างหนึ่งคือไอเดียผมมันอินดี้ด้วยแหละนะครับ แล้วก็สมัยก่อนนะครับ เป็นพวกแบบวัยรุ่นนะ ไม่ค่อยยอมรับความคิดเห็นใครนะครับ โอ้ย คนนั้นก็จะเอาอย่างนั้น คนนี้ก็จะเอาอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดเราทำเกมไหวคนเดียวนะครับ ก็ทำคนเดียวนะ มีหลายคนมากนะครับ มีผู้พัฒนาหลายคนมากบนโลกนี้ที่สร้างเกมแค่คนเดียวนะครับ แล้วก็ขายเป็นล้านได้ก็ดี เออก็มีนะครับ ถ้ายังไงก็ลองดูนะครับ สร้างเกมเป็นทีม มันเป็นเรื่องดีเสมอนะครับ เป็นประสบการณ์ดีๆนะครับ ที่ทุกคนต้องลองสักครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับกับ Channel Programmer Mee Nuad สอนสร้างเกม อาร์ พี จี อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Programmer Mee Nuad ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมสร้างเกมให้เสร็จนะครับ สวัสดีครับ